สวัสดีครับ วันนี้มาดูเครื่องโน้ตบุ๊ก Toshiba L สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งซ่อมมาว่าเวลาใช้งาน จะต้องเสียบตัวปลั๊กไฟหรือว่าอะแดปเตอร์ตลอดนะครับ ถ้าเกิดดึงปลั๊กไฟหรืออะแดปเตอร์ออกเนี่ยเครื่องจะดับนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอาการให้ดูนะครับ ตัวนี้เข้าโปรแกรมอยู่ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะ ทำการ ดึงสายชาร์จออกนะครับ อ่าโอเค พอดึงสายชาร์จออกปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะดับทันทีนะครับ อาการนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่ตัว แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ อาการนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะ inbox เข้ามาถามเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ โดยโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย โน้ตบุ๊กที่มีอายุการใช้งานหรือว่าซื้อมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่แบตเตอรี่จะเสื่อมค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้คือแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับที่ผมเตรียมไว้แล้วเดี๋ยว จะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ตัวใหม่ เดี๋ยวจะแกะเครื่องออกมาเปลี่ยนให้ลูกค้า แล้วจะมาทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมได้แกะเครื่องออกมาเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอันนี้แบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้คือแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีสายเชื่อมลงเมนบอร์ดแบบนี้นะครับ โตชิบ้ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นแบตภายในเครื่องนะครับ จะต้องแกะ body เครื่องออกมาแบบนี้นะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้ แต่สำหรับลูกค้าของลูกค้าบางรุ่นเนี่ยหรือว่าโน้ตบุ๊กบางรุ่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแกะเครื่องออกมา เปลี่ยนนะครับ ก็ถอดสลักด้านหลังสองประมาณสอง สองเขี้ยวนะครับ ก็จะสามารถดึงแบตเตอรี่ออกได้เลย แต่รุ่นนี้จำเป็นจะต้องแกะ body ออกมาเปลี่ยนภายในแบตนะครับ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบบน Windows กันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเครื่อง Toshiba เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลการทดสอบกันนะครับ ก็ ตอนนี้หน้าจอก็คือทดสอบการชาร์จของแบตเตอรี่นะครับ จากจุดนี้นะครับ จุดนี้ที่แบตเตอรี่มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ค่อยๆชาร์จมาเรื่อยๆนะครับ เปอร์เซ็นต์การชาร์จจะค่อนข้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาทดสอบการดึงสายชาร์จออกนะครับ ตอนนี้ผมจะดึงสายชาร์จนะครับ อ่าโอเคนี่สายชาร์จออกนะครับ เครื่องไม่ดับแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ ที่ดึงสายชาร์จออกแล้วก็เครื่องดับทันทีนะครับ ก็จะเป็นปัญหาที่ตัวแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับ เครื่องที่มีอายุการใช้งานมากกว่า สาม ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่แบตเตอรี่ก็จะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็จะมีอาการพอดึงปลั๊กออกปุ๊บเครื่องเขาจะดับทันทีนะครับ ลูกค้าสามารถนำเครื่องมาซ่อมที่ร้านได้นะครับ ร้านจะอยู่บริเวณตรงข้ามศาลจังหวัดหล่มสักนะครับ ข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิต ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักนะครับ ขอบคุณมากครับ